ให้แนวทางเป็นตัวใดแบบใดเนี่ยครับเอาเขียนให้พี่น้องเลยเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาพี่น้องสิว่าโอ้ยคืออ่อมของคือ
เขาถ่าหลายเยอะ
หย่อยคือหญ้าแต่ผู้ทาก็นั่งทาผู้
นั่งถ่า
ค่อยก็ค่อยนะครับผมนะครับอ่ะถ้าได้เข้ามานะครับเด้อนะครับเตรียมแชปนะครับผมเตรียมแชปไว้เลย
ลงเพราะว่าผมบอก 16ผมเลยดึงลงให้รถตัวหนา
ครับ ให้รถตัวหนะ
งั้นอันนี้ ตัวนี้ซื้อลอตเตอรี่ได้ สามตัวหน้าสามตัวหลังครับ
เสียรอสวัสดีครับสวัสดีครับผมตามสัญญาครับวันนี้ท่านผู้ชมนะครับตัวจริงนะครับเสียหล่อเอามาหอดมาถึงแล้วนะครับเสียหล่อโคกสะอาดนี่ครับพี่น้องนะครับปุ้ย15กระถือครับผมนะครับ ถือมัดตัวนี้นะครับท่านผู้ชม ถ้าได้เข้ามาแล้วนะครับอย่าลืมนะครับ1ไลค์1แชร์1การกดติดตามนะครับผมเดี๋ยวให้เสียหล่อเป็นอันนี้ก่อนย่างวนบ้านอยู่ครับพี่น้อง ไปเอาแนวทางกันเด้อ นะครับช่วงที่รอเสียรอเปลี่ยวแนวทางเด้อพี่น้องนะครับสำหรับ FC ท่านใดนะครับผมที่สนใจอยากจะเช่านะครับตะกรุดลกช้างก็สามารถกดได้ที่เบอร์โทรเลยนะครับ สามารถสั่งได้นำเบอร์โทรเลยเด้อพี่น้องนะครับหายังเสียรอ
ร้อน
หาเก้าอี้ติ
บ่
นะครับ
อย่างมันบ่นี่
ยันบ่ชัดติ เป็นจะได้สบายดี
ครับสบายดี
พี่น้อง FC โทรเข้ามาหลายในบ่ช่วงนี้
ได้ครับ
นะครับตามที่ในนัดไว้เนาะวันที่23นะครับเสียรอจะมาว่างแนวทางนะครับของงวดวันที่1พฤศจิกายนนะครับ2565นะครับย้ำว่าเป็นแนวทางเด้อพี่น้องนะครับสำหรับงวดก่อนนะครับยังจำได้บ่ครับท่านผู้ชมนะครับเสียรอเพิ่นให้ตัวใดในเกาะเสียรอ
158
158นี่เป็น3ตัว
แม่น
แล้วก็ตัวใด
16กับ13นั่นเลขศูนย์ผมว่าจะเอาเลขศูนย์ใส่ผมเลยเอาเลขหนึ่ง
โอ้เสียดายว่าสักเสียดายเป็น60ตี
06
06โอ้ยเสียดายครับผมนะครับจะได้ก็ยังคงเป็นแนวทางนะครับสำหรับงวดนี้นะครับเสียรอนะครับยังคงมีแนวทางแบบเก่าหรือจังใดบ่ครับผม
แม่น นี่เนี่ยแบบเก่าครับ
ลักษณะการให้ว่างเนี่ยว่างแบบใดครับเป็นล่างเป็นบนหรือว่าเป็นลักษณะ
เป็น อันนี้สิเป็นล่าง ครับซื้อลอตเตอรี่เลยครับสามตัวหน้าสามตัวหลังได้เลย
โอ้ สามตัวหน้าตัวหลังคือจังเสียรอเคยย่ำอยู่ประจำแล้วครับว่าคันมากเนี่ยให้ไปหาสามตัวหน้าว่างงวดก่อนว่างงวดว่างเจ็ดยังก็827บ่คือ 72นั่นก็
เมียนครับเมียน
ออกตัวหน้าของฉลากกินแบ่งรัฐบาล บัตรที่นี่ของมางวดของวันที่1วันที่16เมื่อกี้เนาะให้158ก็ออก3ตัวหน้าของรัฐบาลด้วยกันตรงๆนะครับท่านผู้ชมนะครับท่านผู้ชมมีอันฉลากตัวเก่าบางอันที่ว่าเป็นตัวตรวจฉลากแม่ที่ให้แม่ตอนนั้นยังอยู่บ่
ยังอยู่
เอามาเมืองว่าตัวนี้ดีบ่นะครับที่ว่า เส้นรอปล่อยออกมาคือ158เนี่ยมาออกเลขหน้าของสลากกินแบ่งรัฐบาลของงวดที่ผ่านมานะครับออกจริงๆนะครับท่านผู้ชมนะครับแต่งวดนี้จะเป็นจะไดท่านผู้ชมก็สามารถนะครับวิเคราะห์พิจารณานะครับมึงก่อนเด้อสำหรับแนวทางงวดนี้เดี๋ยวเสลอเพิ่นไปเอาอันนี้มาอยู่พี่น้องโอ้ นี่นะครับเสลอเพิ่นขายของเด้อครับผมนะครับพี่น้องก็สามารถอันนี้ได้นะครับสนับสนุนเสลอได้นะครับงวดนี้นะครับ
ตัวนี้
มาตะพี่ก็ได้เสลอครับมาตะพี่ก็ได้ครับ
ตัวใดตัวนี้
ของงวดวันที่16ตุลา อันนี้ของ1 ตุลาตัวนี้ เหลือบ่ตัวเก่าบ่
ตัวนี้
นี่
ตัวนี้ของแท้
นะครับผมนะครับ
ว่าจะไปให้ของแท้ไอ้อัน
เอานะครับผมเอานี่บ่อันนี้16 กันยาตัวนี้เสียรอ อันนี้บ่แม่นอันนี้บ่แม่น16 กันยาเอาของเอาเรียงเบอร์ของฉลากนั้นมาเมืองครับเสหูนะครับอย่ามองกันบ่เห็นกับบ่เป็นหยังครับเดี๋ยวขึ้นหน้าจอให้เด้อนะครับสำหรับเด็กหน้าเด็กหลังนะครับ สำหรับงวดนี้นะครับเสียรอนะครับจะให้แนวทางเป็นตัวใดแบบใดเนี่ยครับเอาเขียนให้พี่น้องเลยเพื่อบ่การเสียเวลาพี่น้องสิว่าโอ้ยคืออ่อมของคือ
ก็ถ่าหลายอยู่
หย่อยคือหญ้าแต่ผู้ทาก็นั่งทาผู้
นั่งถ่า
ค่อยก็ค่อยนะครับผมนะครับอ่ะถ้าได้เข้ามานะครับเด้อนะครับเตรียมแคปนะครับผมเตรียมแคปไว้เลยนะครับคือเก่าคือหลังครับสนับสนุนโดยการนะครับ นี่เดี๋ยวเสียรองวันนี้สิให้เบอร์โทรบอกวันนี้
ก็เพิ่นได้เบิดทุกคนนะครับ
เดี๋ยวมันทุกคนแล้วก็จะบ่เขียนเนี่ยติครับ FC เพิ่นมีส่งน้ำครับเพิ่นอยากจะซอยคาน้ำมึกน้ำปากกานะครับ
เขียนครับเขียนก็ได้ครับ
เป็นกำลังใจให้กับเซียนเอาเพิ่นเขียนเลยเด้อพี่น้องคือเก่าครับถ้าสนับสนุนทั้งช่องการท่านใดที่สนใจตะกรุดลกช้างตะขอช้างครับ
ตัวนี้คือ ก็จะดึงลงเพราะว่าผมบอก 16ผมเลยดึงลงให้ลดตัวหนา
ครับ ให้ลดต้นนะ
งั้นอันนี้ ตัวนี้ซื้อลอตเตอรี่ได้ สามตัวหน้าสามตัวหลังครับ อันนี้คือ158มัน เนี่ยครับ
นะครับผมขออนุญาตแป๊บนึงเด้อนะครับท่านผู้ชม เสร็จเรามาอธิบายชัดๆนะครับผมเนี่ยให้พี่น้องเขานะครับ
อันนี้ซื้อลอตเตอรี่ได้เด้อครับสามตัวหน้าสามตัวหลังได้ครับอันนี้มองนี้158ครับ
ครับ 158
เงี้ยที่บอกงวดก้อนครับ
อ๋อทีมงดก้อนนี่
อันนี้ให้ไปเลยครับเพราะว่าผมลดลงให้ เนี่ยครับ
คือว่าลดลักษณะแบบใดครับคือว่า2เป็น 3 3เป็น 2ราคาดิครับ
ลดคือ สองเป็นครับ ว่าหันให้ 16ผมว่าจะบอกศูนย์แล้ว
หมดก้อนน่ะ
บอกพระท่านครับ
โอ้
มันตกใจน้ำ
พี่น้องแคปครับผมนับ1นับ2นับ3แคปเลยนะครับสำหรับเส้นหล่อให้3หางนะครับ3ตัว2หาง
ซื้อลอตเตอรี่ทำได้ครับ
แล้วก็2ตัว 2หาง นะครับผม
ซื้อได้แทบทุกคนครับ
เอาแล้วเส้นรอในงวดนี้นะครับเส้นรอมีความมั่นใจเป็นตัวใดเป็นพิเศษบ่ในงวดนี้
นี่ครับผมตัดให้แล้วครับ
ตัดให้แล้ว
มันอยู่ในนี่ครับนี่ อันนี้คือเลขหน้าเลขหลังก็ได้อันนี้เลขหน้าเลขหลังก็ได้ครับ
อ๋อเอาคือว่า 02ก็ได้
แค่ เงี้ยครับ
52ก็ได้35 ก็ได้
นี่สามตัวครับ
โอ้ 3ตัว
นี่ให้สามตัวครับ ตัดได้ครับ
นะครับ ท่านผู้ชมเด้อนะครับอีกเท่นึงนะครับผมสำหรับ
เงี้ยครับ แต่ว่าเพียงเล่งตัวนี้นะครับผมตัดลงให้ข้างล่างนะครับ
เพลงเล็กหมายถึง
นี่นะครับที่158ครับ
เอาปากกาน้ำเงินวงให้เนี่ยครับผมเนี่ยปากกาน้ำเงินตัวนี้แหละเสร็จรอปากกาน้ำเงินวงเลย
นี่ครับ
นี่ อ้าววงให้เลยครับผมนี่เลยครับเพลงลิงก็คือ35นะครับ25นะครับตัวเน้นคือ352พี่น้องก็ลองวิเคราะห์พิจารณามึงนะครับ แล้วเบอร์โทรของเส้นรอล่ะครับผมถ้าเกิดว่า FC เพิ่นมีโศกมีไส้น้ำหรือจะได้แบบใดครับเพิ่นอยากจะ ซอยคาประกอบปากกาน้ำมึกเนาะก็สามารถเขียนไปได้นะครับเพื่อ FC เพิ่นจะได้ อันนี้นะครับผม ผ่านมาคาเพิ่นได้ยังเกิน ค่าน้ำมึกบ่ เอาตัวหนังสืออ่านออกเด้อ ไปหอด เอานะครับเหมือนเก่าเหมือนเก่า
เก่า
อ้าวแคปเด้อท่านผู้ชมนะครับแคปได้เลยนะครับนี่คือเบอร์โทรเซียนหล่อนะครับ0621584918นะครับก็สามารถโทรเข้ามาหาเซียนหล่อนะครับสำหรับ FC ท่านใดนะครับที่อยากจะสนับสนุนเซียนหล่อนะครับเป็นค่าปากกาค่าน้ำมึกของอาจารย์นะครับผมหรือท่านใดที่อยากจะ อันลอตเตอรี่นะครับลอตเตอรี่ใกล้หมดแล้วทีเดียวนี้
หลายตัว
ลึกหลายที
เดี๋ยวให้ทายให้ทายบุญให้เบิ่งดูเบิ่งก็ได้
อ้าวนะครับผมลอตเตอรี่เพิ่นเซียนหล่อเนี่ยเพิ่นเป็นผู้ค้าลอตเตอรี่
เอามาใหม่ครับ
มาใหม่นำ
แม่นครับ
เอาคือหลายแต่ละบัดที่นี่
จัก
โอ
เขาสั่ง
้ นะครับคือเก่าคือหลังเด้อสำหรับท่านใดที่อยากจะเช่าตะกรุดตะขอก็สามารถกดได้นะครับผมในเบอร์โทรที่อยู่หน้าจอนะครับ โอ้แล้ว FC ถ้าเกิด FC เพิ่นอยากได้เดี๋ยวเฮาสิโทรสั่งได้บ่ครับ
ได้ครับ
ก็เบอร์โทรที่แจ้งกันนะเนาะ
ครับเบอร์โทรติดแจ้งคือเนี่ยผมคนซื่อสัตย์ครับไปโอนไปขึ้นเงิน ร้านทองนะผมโอนไปให้เบิร์ดสุบาทครับนอกนั้นแล้วแต่สิให้ผมครับ
อ๋ออ้าว
แม่นครับ
นี่เด้อครับเบอร์โทรเด้อครับผมนะครับสำหรับ FC ท่านใดนะครับผมที่อยากจะนะครับซื้อฉลากกินแบ่งลอตเตอรี่นะครับสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับออนไลน์กับเซียนหล่อก็สามารถโทรมาเบอร์นี้แล้วก็แจ้งความจำนงได้เลยหาเบอร์นี้ให้แน่นะครับเบอร์นั้นให้แน่นะครับถ้าเกิดว่าเซียนหล่อเพิ่นมีเพิ่นก็จะบอกว่ามีแล้วก็ค่อยติดต่อคุยกันเอาเนาะรายละเอียดนะก็ให้คุยกันกับเซียนหล่อไปเลยเพราะว่าถ้าท่านใดนะครับที่บ่มีเวลาหาตัวเลขสมมุติว่ามักตัวนี้ให้เซียนหล่อหาให้นะครับถ้าเกิดว่าเซียนหล่อมีก็สามารถพูดคุยกันนะครับในเบอร์โทรนี่คุยกันเอานะครับติดต่อกันเอานะครับผมในจุดนี้เด้อนะครับ
ได้เบิดเลยครับสามตัวหน้าสามตัวหลังนี่หัน
อยู่ในนี้เลย
แม่นครับ
โอ้
เลขท้ายก็มีครับเลขท้ายสองตัว
ในไทยก็มี เอาละมีบ่ละ3525อยู่ในนี้
นี่ครับ
เสมาให้จักชุดเนี้ย3525นี่ เฮ้ย25ตัวนั้นเอา25ได้แล้วครับ
เพื่อนจะได้ครับ
เอา
เดี๋ยวก่อน
ผมได้ก้อนหมูเลยเด้อครับผมพี่น้อง35มาใหม่เลยตัวนี้
มาใหม่นะครับ
โอ้ฮ้อนเลยตัวนี้แม่
ขับมันหอดเลย
โอ้กำลังหยิบแล้วเลยพี่น้องอ้าว ได้จักเหรียญละอยู่นี่3ใบร้อยตัวนี้
18 ล้าน18 ล้านครับ
โอ้ 18 ล้านนะครับเอานะครับ